ตามด้วยผักกะแยงเลยค่ะ พี่มีมักใส่ผักหลายๆจ้า เมนูอาหารอิสานเนาะจ้า กินยามใดก็บ่เบื่อเด้อค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องเคยกินบ่จ้าผักอันนี้ พลูคาวพลูตองเนาะจ้าพี่น้องคะ รสชาติก็สิออกส้มๆจักหน่อยนะคะ กินกับแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้องคะเข้ากันดีขนาดเลยค่ะ ช่อใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ เนี่ย สำหรับมื้อนี้นะคะน้องพิมมี่ก็ได้เป็นยานางผงสำเร็จรูปมาเนาะค่ะพี่น้องคะที่สิมาใส่ในแกงหน่อไม้เฮามื้อนี้จ้า ต้มน้ำให้เดือดค่ะพี่น้องคะแล้วก็ตามด้วยนะคะยานางผงสำเร็จรูปเฮาเนาะจ้า มักเข้มหลายก็ใส่หลายจ้ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ก็สิได้น้ำสีออกมาแนวนี้เนาะค่ะ หัวใจสำคัญที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือข้าวเบื่อจ้ะพี่น้องคะเพิ่มรสชาติเนาะค่ะความเข้มข้นในแกงหน่อไม้เฮาจ้า ตำข้าวเบื่อให้แหลกๆจักหน่อยเนาะค่ะเฮาก็เอาน้ำยานางนะคะที่เฮาละลายแล้วเนาะจ้ามา ผสมกับน้ำข้าวเบื่อเฮาเลยค่ะ แกงหน่อไม้สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ สูตรใดก็ได้เฮ็ดออกมาแล้วให้แซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะเฮาก็สิได้น้ำข้าวเบื่อข้นๆในลักษณะนี้นะคะ ส่วนประกอบในมื้อนี้เนาะค่ะน้องพิมมี่ก็ได้เป็นผักกะแยงสดๆนะคะมาจากร้านเอเชียจ้ะพี่น้องค่ะแล้วก็สิใส่มักอื้อใส่เห็ดนำจ้ะพี่น้องค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็สิเป็นอ่าผักอีตู่แช่แข็งค่ะจากปีที่แล้วจากสวนผักน้องพิมมี่เองจ้า เดือดได้ที่แล้วเนาะค่ะเฮาก็สิมาทำการปรุงเลยจ้า นี่ค่ะ เครื่องปรุงของเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้องค่ะน้ำปลาปลาแดกแล้วก็ ผงชูรสเนาะค่ะ ใส่ได้ตามรสชาติที่ต้องการเลยจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะ ขาดบ่ได้เนาะค่ะก็คือผงนัวของเฮาค่ะ จากนั้นก็ มาซิมกันเบิ่งค่ะพี่น้องว่าสิเป็นรสชาติแนวใดเนาะค่ะ ซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ยขนาดยังบ่ใส่ผักก็ยังแซ่บแล้วค่ะ อืมพี่มีมักน้ำหลายๆแบบนี้จ้ะพี่น้องเบิ่งค่ะ โอ้ยมา ตามด้วย ผักกะแยงเลยค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยหอมผักกะแยงพี่น้องค่ะ อืม สุดยอดเลยค่ะ